เหี้ย
ตรงนั้นมีนะ
ยิงบ้องยิงบ้อง เขาอยู่นอกวง
น่าจะ 259อ่ะ
The safe zone is collapsing.
ยิงกันอยู่นู้นยิงกันอยู่นู้น
หน้าเราเนี่ย
Enemy at range. Enemy down.
แตก
Engaging the enemy.
มาละนายบนเคน
Enemy eliminated.
ดาวหนึ่ง หน้าผม
มี เล่นบนเขาเล่นบนเขา โดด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 
โดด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 
เขาไม่แล้วเขาโดดนะ
เขาก็จะระเบิดแล้วนะ
Exploration begins.
กระโดดตรงนี้
หนึ่ง
บนเขาพี่บนเขา
สอง
บนเขาเหลือตัวเดียวแล้ว
ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ระวังระวังระวังแอร์ไต
เหี้ยเนาะ
หมด
โดนระเบิด
หมดตี้หมดตี้หมดตี้
โอเค
หมดตี้หมดตี้
โอ้ยระเบิดโอ้ยจะตาย
ให้ลงแอร์ไตวะ
ไล่ผมแล้วพี่เขาไล่ผมแล้ว
มาไล่มาเลย ตามมาเลย
Enemy vehicle is nearly done for.
ลงแล้ว
ตีเขาตีเขาอันนี้ตีเขา
Enemy eliminated.
Target locked.
ล็อกหนึ่ง
The airdrop is coming.
ลงล่างตัวครับ
ใช่ครับ ดันดัน โอเคหมด
มีป้อมมีป้อมตั้งป้อมนะตั้งป้อม
เจ็บแล้วเจ็บแล้วข้างหน้าผม ด้านล่างเลยพี่ ระวัง ลง เฮ้ยข้างล่างมีรอยเท้า
Watch out. K9 unit incoming.
รอยเท้า
โอ้เกือบขิดแม่งแอบอยู่ใต้พาน อยู่หน้าผมหน้าผม
หมดตี้
โอ้ยพี่สไนก็มีไหมสไนก็มีนะเขา หน้าเลยสไนหน้าเราเลย
จะแตกหมดยกลำ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
โดดคนเดียวเอาข้างล่างเลย ข้างล่างคนเดียว อยู่นี้อยู่นี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้ อยู่ข้างในนะอยู่ข้างใน
ยังมีอยู่นะพี่
คนอยู่ข้างล่าง
31นี่หว่า
เล่นนินจาพี่หลังคาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตัวนินจา
Enemy down.
นะตัวนินจาพี่
ยังไม่เห็นพี่เขาน่าจะหลบมุมอะค่ะ
แตก
โดนขอนกตัวเดียวกันครับ
สวย ตรงไหนพี่ ตรงไหน บนหลังคาใช่ไหม
ฆ่าตายแล้วครับตายแล้วครับ
ลงไปแล้วตัวหนึ่ง
ที่มีตียิงตาย
แตกอีกหนึ่ง
ตรงกลางโกดัง
Enemy spotted.
เอาเลยจังหวะนี้
Cluster strike incoming.
เอ๊ะ นินจา
Target locked.
ยังเหมือนราคาตัวนะครับ
เจ็บเจ็บเจ็บหลังคาเจ็บ
ไล่อยู่ผมไล่อยู่
ดาวอีกหนึ่ง ตายตายตายละ
อยู่ไหนนี่อยู่ไหน
ไหน
เหลือตัวหนึ่งซ้ายมือซ้ายมือ
วิ่งออกไปวิ่ง
โอเคหมด
ไหนวะ
Getting close to victory.
หมดหมด
ไอ้หงายท้องเลย <laughs> เก็บมาซะเยอะเลย
เขาเล่นคัดผักไงเป้เขากดแล้วเราจะกระเด็น
ตั้งแยกนะ
โอ้ยเจ็บแล้ว
Enemy eliminated.
ทำหาใครได้บ้างเนี่ย
อยู่ในบ้านนะฮอมามีฮอมาระวัง
พอบินผ่านพี่